สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเฟซบุ๊กและชาวโซเชียลแคมนะคะอุ้ยตายโซเชียลแคมไม่มีแล้วค่ะนะฮะวันนี้มากินที่คนเลตูนค่ะตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายนะเพราะว่าเสียงเพลงดังมาก ไม่สามารถจะถ่ายได้แต่ว่าอ่ะถ่ายนิดนึงเพราะว่ามาทานกับน้องที่มาจากพัทยาเนาะเป็นศิษย์เก่าของเราเองอ่ะนะแป๊บหนึ่งนะอ่ะขอต้อนรับน้องแนตตี้ค่ะ
แฮปปี้ค่ะ
สาวภูไทยนะคะ
จ้า
เป็นไงคะรสชาติอาหารที่กินเมื่อกี้
ได้อยู่นะคะ
เรากินหอยหมดไปแล้วเนาะ
กินหอยหมดไปแล้วเหลืออาหารตามมาเรื่อยๆ
อ่าแล้วก็บุโกะค่ะต้อนรับบุโกะค่ะ ดูอ่ะมาดามนะคะมาดามก็จะต้องทานน้ำมะม่วงนะคะมากมายค่ะนี่คืออะไรคะครูบอล
หอยคั่วอะไรนะแกงหอยคั่ว
แกง แกงหอยคั่วใบชะพูอร่อยมากมายนะคะข้าวผัดมาแล้วค่ะมากับน้องเกดด้วยค่ะนะคะ
จานมาเลยค่ะ
คุณหนุ่มค่ะ ครูบอลนะคะอ้อแอค่ะน้องหนึ่งค่ะ นี่คืออะไรคะ
โอ้ย
นี่ค่ะ
อีกตัวหนึงได้ไหม
แมงดาทะเลค่ะ
อีกตัวหนึ่งได้ไหม
อีกตัวหนึ่งขอแยกน้ำจิ้มเหมือนเดิม ผักอะไรอ่ะ อันนี้เราจะมาชิมแกงคั่วหอยใบชะพูนะคะ
ข้าวข้าวมาแล้ว
ผักอะไรอ่ะ
หนูอ่ะหนูอ่ะ ตักเองเถอะ
นัตตี้ให้นัตตี้ชิมนะหอยแหงหอยอ่ะ
อืม อร่อยแกงคั่วหอยใบชะพูเขาอร่อย
อร่อยมาก
มาร้านนี้ต้องกินแกงคั่วหอยใบชะพูนะคะอร่อย
สองจานได้ไหม
อะไรอ่ะ
แกงคั่วหอย
อืม
สองจานได้อยู่นะ
ได้เลยนะ
อืมอร่อยเหรอ
อร่อย
จริงๆเหรอไม่คือถ้าไม่ราดมันคงแบบว่า ราดอร่อยเหรอชิมก่อน
มันจะเปลือง
แกงคั่ว
ต้องราดเนาะ
ต้องราด
อร่อยตักไปเลยลูกเค้กตักไปเลยลูก เค้กกินไหม
อืม ดูไข่ไข่แมงดาค่ะ
ชอบ
ยิงมันไม่ขมมันไม่เลี่ยนเลย
เรียกไหม
มันต่ำทำทำอยาก
กินไหม เฮ้ยมันกิน
ด้วง
เดี๋ยวไม่เลยเหรอ
ตบมึงก็โดนตบเนาะอีเนี่ยใคร
ปลาทรายทอดกระเทียมค่ะ
เจ๊
อะไรกำลังมาคะ
เจ๊
อืม
เราอยู่ให้เกี่ยวบางทีเราลำไย
ปลากระพงสามรสสามรสสามรสค่ะสามรส กินมากน้องเอค่ะ
ไม่ชอบแบบจริต
แบ่งกินกัน
เกี่ยวอะ โหอยู่บ้านแดกเกียดแดกกบจัดโอ้กินนี้ก็ไม่กินอืมรวมเขากับว่า
บ้านบ้าน
เออบ้านบ้าน